ตำนานญี่ปุ่น โทรทัศน์ที่เปิดเองยามวิญญาณผ่านมา ในเมืองชนบทเล็กๆ ทางตะวันตกของจังหวัดนากาโนะมีบ้าน หลังหนึ่งที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมาเกือบสิบปีไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยทั้งที่ตัวบ้านยังคงสภาพดีคนในหมู่บ้านเรียกมันว่า บ้านแห่งสัญญาณขาดหายเพราะทุกคืนเวลาตีสามจะมีแสงจากหน้าจอโทรทัศน์ในบ้านที่เปิดเองทั้งที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้เรื่องนี้เริ่มต้นจากครอบครัวอิชิกาวะที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อสิบปีก่อนมีลูกสาววัยเจ็ดขวบชื่อมิโอซึ่งมักจะนั่งดูโทรทัศน์ในห้องนั่งเล่นคนเดียวตอนกลางคืนแม้ครอบครัวจะห้ามปรามแต่เด็กก็ยืนยันว่าคุณป้าชุดดำจะหมอ หาเล่านิทานให้หนูฟังผ่านทีวีพ่อแม่คิดว่าเป็นจินตนาการของเด็กกระทั่งคืนหนึ่งหน้าจอทีวีซึ่งปกติใช้เสาอากาศก็ฉายภาพหญิงในชุดดำยืนอยู่นิ่งๆไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเสียงในจอมีกระซิบเบาๆว่า ให้ลูกเธออยู่กับฉันแล้วความทุกข์ทั้งหมดจะจบลงในคืนนั้นมิโอหายตัวไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าเธอออกไปทางไหนประตูหน้าต่างถูกล็อกจากด้านในหมดแม้กล้องวงจรปิดจะไม่ได้จับภาพการเคลื่อนไหวใดๆแต่วินาทีก่อนเธอหายหน้าจอทีวีฉายภาพของเธอยืนจับมือกับหญิงชุดดำอยู่ในป่าหลังจากเหตุการณ์นั้นครอบครัวอิชิกาวะย้ายออกทันทีและบ้านก็ถูกปล่อยร้างแต่อย่างน่าขนลุกคือชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านนั้นช่วงตีสามจะเห็นแสงวูบไหวจากหน้าจอทีวีแม้บ้านจะไม่มีไฟไม่มีเสาอากาศและไม่มีใครอาศัยอยู่บางคืนมีคนได้ยินเสียงเด็กพูดจากในบ่อ ฮานว่าคุณป้าจะเล่านิทานให้ฟังอีกไหมและเสียงตอบกลับเบาๆว่าคืนนี้จะเป็นเรื่องของเธอแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น